สำหรับร้านค้าที่ขอเลขพัสดุและระบบแจ้งเตือนให้เติมเครดิต เกิดจากเครดิตค่าขนส่งในร้านค้ามีไม่ถึง 250 บาท เนื่องด้วยทางระบบได้มีการปรับนโยบายสำรองเครดิต ตามประกาศของวันที่ 1 มกราคม 2566 โดยกำหนดวงเงินสำรองเครดิตคงเหลือขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 250 บาท สำหรับลูกค้าที่ต้องการขอเลขพัสดุจากระบบ สามารถทำได้โดยการเติมเครดิตค่าขนส่ง
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
ให้เครดิตในร้านค้ามีมากกว่า 250 บาท เครดิตสำรองดังกล่าว
今日も自分らしく
จะถูกใช้เมื่อขนส่งรับพัสดุเข้าระบบ
ご機嫌に過ごしたい。
หรือคำสั่งซื้อย้ายไปที่จัดส่งแล้ว
気持ち
หากน้ำหนักและขนาดตามจริง
幸せ
มากกว่าน้ำหนักที่ทางร้านค้าใส่ไว้ในระบบ
笑顔に耳は
ส่วนต่างของราคาดังกล่าวจะถูกคำนวณและหักจากยอดเครดิตสำรองโดยอัตโนมัติ
たSNS のおかげ幸せを種覚える。
ทำให้ร้านค้าสามารถจัดส่งสินค้าได้ตามปกติ
SNS のせいで言葉のトゲに
ตัวอย่างการคำนวณค่าขนส่ง ค่าจัดส่งโดยประมาณการในครั้งแรก ระบบจะดึงจากน้ำหนักสินค้าที่ทางร้านค้าได้เพิ่มไว้ในเมนูสินค้ามาคำนวณค่าขนส่ง หากคำนวณได้ 18 บาท ระบบจะหักค่าขนส่งไว้เบื้องต้น 18 บาท หลังจากขนส่งรับพัสดุเข้าระบบ จะมีการวัดขนาดและชั่งน้ำหนักอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบค่าขนส่งตามจริง หากวัดขนาดและน้ำหนักอีกครั้งแล้ว น้ำหนักและขนาดมีมากกว่าที่ทางร้านค้าได้ระบุไว้ในสินค้า ระบบจะมีการหักเครดิตค่าขนส่งเพิ่มตามจริง โดยระบบจะหักจากเครดิตสำรอง หากวัดขนาดและชั่งน้ำหนักเพื่อตรวจสอบค่าขนส่งตามจริงแล้ว
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
ในครั้งแรก ระบบหักเกิน ระบบก็จะทำการคืนเครดิตค่าขนส่งให้ทันทีผ่านกระเป๋าเครดิตในร้านค้า
今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。取ること取ること日々の小さな幸せ。
สำหรับวงเงินสำรอง ระบบยินดีดำเนินการคืนเงินให้กับทางร้านค้า
一つ二つって笑顔に耳は取った。
โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง สามารถทำเรื่องขอคืนเงินได้
SNS のおかげで
โดยแอดไลน์ไปที่
幸せの種覚える。
@Goship โดยแจ้งชื่อร้านค้าและยอดเงินที่ต้องการถอนคืนได้เลยนะคะ
SNS のせいで言葉のトゲに触れる。